Stand up, please. Good morning, teacher.
I'm fine, thank you.
Sit down, please.
Sit down, please.
Thank you, teacher.
คุณครูชื่อเพนสีนะคะ พร้อมกันค่ะ เพนสี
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 จริงๆแล้วครูเพนสีสอนวิชาเพาะชำนะคะ แต่ว่าวันนี้ครูอรวรรณติดธุระก็เลยได้มาสอนแทนในวิชาภาษาอังกฤษพร้อมกันนะภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
Again ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
โอเค วันนี้เราจะมาท่องศัพท์กันนะคะ ท่องให้ได้ท่องให้ดี หลังจากจบคาบนี้แล้วไปสอบกับครูคนละสิบคำนะคะ เอาล่ะอ่านตามแล้วก็ดูกระดานตามนะคะคำแรกของเรานะคะ
ครับ
คำแรก จดเลยค่ะ จดเลย
ครับผม
เจลเล่ เจลเล่พร้อมกันค่ะ เจลเล่
เจนเล่
เจลเล่
ครูครับ
ฮะ
ผมผมว่ามันอ่านว่าชองนะครับ
G E N เจน R E เล่เจลเล่
อู้ตรงตัวด้วย
คำต่อไปค่ะ High story High story
High story
High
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 story
Story
ต่อไปค่ะ ต่อไปนะ
โอ้อันนี้น่าง่ายง่าย
ฟูตุลิ ฟูตุลิ F U ฟู
ฟู
T U ตู R E ลี ฟูตุลี
ฟู
จดด้วยค่ะ จดด้วยค่ะ ฟูตุลี
แม่กูก็พาไปห้างนี้บ่อยนะ
เออ
เขาก็ไม่ได้อ่านอย่างนี้